อัจฉริยะเผยคนบนเรือพูดไม่ตรงกันหลังเกิดเหตุ คาดยังไม่ได้เตี๊ยมกัน จากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาแฉหลักฐานใหม่ทางคดีแตงโมนิดา โดยระบุว่ามีการสร้างพยานหลักฐานเท็จ โดยมีบิ๊กตำรวจตัวย่อวเป็นหัวหน้าเรือใหญ่บงการคดี พร้อมทั้งเปิดภาพหลักฐานที่หมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ มีการแอบเอาศพแตงโมนิดา ไปจำลองให้เข้ากับใบพัดเรือ เพื่อให้เข้ากับคำให้การของผู้ต้องหาบนเรือ แต่ทางด้านตำรวจภูธรภาค 1โต้กลับทันควัน ว่าทำทุกอย่างตามกรอบและขั้นตอนของกฎหมาย ทำงานอย่างโปร่งใส ตรงไปตรงมา สามารถตรวจสอบได้ และเตรียมฟ้องกลับบุคคลที่ทำให้รูปคดีเกิดความเสียหาย และล่าสุดนายอัจฉริยะกล่าวว่าคนบนเรือให้การไม่ตรงกันหลังเกิดเหตุทันที คาดว่าคงไม่ทันได้เตี๊ยมกัน โดยนายอัจฉริยะกล่าวว่า นายสองคนนี้มีคนหนึ่งที่ไปออกรายการโหนกระแส และบอกในไลฟ์ของตัวเองว่า แตงโมฉี่ท้ายเรือ โดยการจับขาของตัวเองและตกท้ายเรือจริง ส่วนอีกคนบอกว่าอยู่หัวเรือไม่เห็นตอนแตงโมตกเรือ และที่สำคัญที่สุดก็คือ แซนยืนยันต่อหน้าตำรวจ ต่อหน้ารายการโหนกระแส และต่อหน้าไลฟ์ของตัวเองว่าไฮโซปอเป็นคนบอกว่าแตงโมตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วตกลงแซนบอกปอหรือปอบอกแซนกันแน่ แต่ที่แน่ๆคือคำให้การของปอและแซนเป็นประเด็นที่จะเอาผิดฐานให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน